ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ฉันฟื้นขึ้นมา คุณมิโกะก็ได้ให้ฉันเปลี่ยนชุดเป็นมิโกะฝึกหัด แล้วก็มาฝึกฝนกับคุณมิโกะเองที่หน้าศาลเจ้า แหม ตอนแรกก็เกือบจะไม่รอดแล้วแหละ ดูสิ ฉันโจมตีไปเท่าไหร่ มันก็สะท้อนกลับเข้าตัวเอง แต่ในที่สุด ฉันก็สามารถที่จะบังคับได้ดีขึ้น โอ้ ในเมื่อบังคับได้ขนาดนี้แล้วก็คงดีขึ้นแล้วแหละ นี้ฉันจะมอบหมายภารกิจให้นะจ๊ะ มีภารกิจด้วยเหรอคะเนี่ย ใช่จ้า โอเคค่ะ ให้ทำอะไรคะ ว่ามาได้เลยค่ะ อ่ะ ฉันเนี่ยจะให้เธอลองไปปราบเหล่ายากุซ่าของเมืองนี้ดู ด้วยวิชาที่เราฝึกกันมาเมื่อสักครู่นี้ อุ้ย จะดีเหรอคะเนี่ย ฉันจะสู้พวกนั้นได้เหรอ พวกเขามีอาวุธเยอะแยะ ลองดูจ้ะ ไม่เป็นไรแน่ๆ ได้ค่ะ ฉันจะลองดู คุณมิโกะจะไปด้วยเหรอคะ ต้องไปด้วยสิ ทำไมล่ะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเค ไปกันค่ะ เราจะเดินไปเหรอคะเนี่ย น่าจะมีทางนี้ทางเดียวแหละจ้า โอเคค่ะ ไม่ไกลเท่าไหร่เดินไปก็ได้ ถ้าไม่ชนะขึ้นมาจะทำยังไงเหรอคะเนี่ย ไม่เป็นไร ฉันเชื่อใจในตัวเธอนะ โอเคค่ะ ได้เลย ในเมื่อคุณมิโกะพูดแบบนี้ ฉันก็จะเชื่อแบบนั้นค่ะ พอหลังจากที่เธอสำเร็จวิชาทั้งหมด ก็อย่าลืมซะล่ะ ว่าจงใช้พลังนี้ให้เป็นประโยชน์ปกป้องเมืองนี้ด้วยนะ แน่นอนค่ะ ฉันจะตั้งใจปกป้องเมืองซากุระของเราอย่างดี ไม่ว่าตัวอะไร ใคร หรือสิ่งใดที่มาทำให้เมืองนี้วุ่นวาย ฉันจะสู้อย่างสุดกำลังค่ะ โอ้ ถึงแล้ว นี่ไง เยี่ยมยอดจ้า พร้อมหรือยัง พร้อมค่ะ หยิบกระดาษขึ้นมาเลยจ้ะ โอเคค่ะ ว่าแล้วก็เริ่มเลย เริ่มเลยเหรอ นี่แน่ โอ้ Attack นี่ สุดยอด เก่งมากจ้า ไปด้านในเร็ว ได้เลยค่ะ ไปข้างในด้วย ปั๊บปามปั๊บปั๊บปามเฮ้ยเจ้าพวกยากุซ่า ฉันมาแล้ว ว้าฮ่าฮ่าอ้าว ไปไหนอ่ะ อ๋อ เฮ้ย เขามารวมตัวกันเหรอ นี่พวกนายมารวมตัวกันเพื่อฉันเลยอย่างนั้นเหรอ เจ้าพวกยากุซ่า เฮ้ยคุณมิโกะเข้ามาอย่าเข้ามาคุณมิโกะ ใจเย็น อุ้ยทำไมเขาไม่ทำอะไรคุณมิโกะแล้วเนี่ยงงจังเลยฉันควรทำยังไงเหรอ เอาเลยจ้าสำแดงพลังของเธอออกมา เดี๋ยวก่อนค่ะคุณมิโกะคุณมิโกะจะโดนลูกหลงไปด้วยนะคะถ้ายืนอยู่ตรงนั้นไม่เป็นไรจ้ายิงมาเลย โอเค โอเค ยิง เฮ้ยคุณมิโกะแย่แล้วคุณมิโกะล้มไปแล้ว นี่แน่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  โอ้ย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 อย่ามาทางนี้ อย่า ฮะ รู้จักฉันน้อยไปซะแล้วเจ้าพวกนี้ ยังรอดอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ โอ้ยโอ้ยโดนตัวเองเฉยเลย แต่คุณมิโกะสลบไปแล้วด้วยดิต้องรีบจัดการแล้วก็พาคุณมิโกะไป หาหมอ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยเอ้ย เรียบร้อยหรือยังโอ้โหเจ้านี่อึดมากเอ้ย ต้องสู้ระยะประชิดจนได้ เอาละขึ้นไปข้างบนดีกว่า นี่แน่สวัสดีค่ะดิฉันเป็นมิโกะฝึกหัดค่ะมาฝึกงาน เย้ นี่ยิงยิงยิง เฮ้ยกระดาษมิโกะนี่เป็นอะไรที่สะดวกจริงๆเลยแต่ฉันก็โดนไปเยอะเหมือนกันอุ้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมหมอนี่ยังรอดอยู่อีกเนี่ยอ้า โอ้ต้องออกไปข้างนอกตรงนี้แคบไป มาเลย มาเลยเจ้าพวกยากุซ่านี่แน่นี่แน่อุ้ยอุ้ย ทำไมพวกยากุซ่าพวกนี้ทะลุกำแพงออกมาได้ด้วยอะ เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี่เหรอ คุณมิโกะรอก่อนนะคะฉันจะจัดการเจ้าพวกนี้ให้หมดเลย นี่แน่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  เรียบร้อย เท่านี้ภารกิจก็สำเร็จแล้วใช่ไหมไหนดูซิมีใครรอดอยู่เปล่า พับปามปามโอ้ ห้องนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ย ทำไมมีคนชักกระตูอยู่ตรงนั้นด้วยอะไม่รู้ว่าเป็นศัตรูหรือเปล่าแต่ต้องจัดการซะก่อนแหละนี่แน่ เฮ้ยหมอนั่นทำไมว่ายกลางอากาศได้ด้วยอะน่ากลัว อยากเข้ามานะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย น่ากลัว หมอนั่นเป็นปลาเหรอ เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก่อน รอมันออกมาข้างนอกนี่ ดูสิ เจ้ายากุซ่าป่า นี่แน่ หมอนั่นเป็นอมตะหรือยังไง เอา โอ้ย ดูท่า โอ้ชายชุดดำ โอเค ดูเหมือนว่าจะเหลือหมอนั่นที่อยู่ข้างในกรง ฉันขอโทษนะ ฉันคงต้องจัดการนาย โอ้ เฮ้ยยิงเข้าไปข้างในนั่นไม่ได้เหรอ ดูเหมือนว่าจะยิงเข้าไปในนั้นไม่ได้สินะ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ทีนี้เราเสร็จสิ้นภารกิจที่นี่แล้ว ต้องพาคุณมิโกะ โอเค ต้องพาคุณมิโกะไปหาหมอก่อนแหละ มิโกะอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะคะ ดิฉันกำลังจะพาคุณไปหาหมอแล้ว โอ้ยแถวนี้มีรถให้โบกไหมเนี่ย ไม่น่ามีอ่ะ ไปเองก็ได้ เฮ้ย มาถึงสักที คุณหมอคะ คุณหมอ อ๋อ มีอะไรอย่างนั้นเหรอครับ ช่วยนี่ด้วยค่ะ ช่วยคุณมิโกะด้วย เรียบร้อยแล้วครับ คุณมิโกะฟื้นแล้ว เธอเป็นใครกันน่ะ คุณมิโกะจำฉันไม่ได้เหรอคะ ฉันเองไงที่ไปขอให้คุณช่วย เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอ จำไม่ค่อยได้เลย แย่แล้ว นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย